มื้อนี้น้องมดสิพาเข้าสวนอีกแล้วจ้า เข้าสวนมาปลูกใบแมงลัก มาปลูกผักจ้า แม่หญิงวึงเพิ่นเอามาให้ซั่นเด้ ให้บักหลายบัดทีนี้ ก็เลยต้องไปหาอุปกรณ์การปลูกมาจ้า นี่ ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดกระถางจ้านี่ เฮาวางเรียงไว้เรียบร้อย เฮาก็เอาดินใส่เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ เฮาก็สิทำการปลูกต่อจ้า ผู้ใดบอกเอามาหลาย <laughs> สุมลงหม่องเดียวกันเลยนะ นี่ฮากกำลังพอดีปลูกเลย ฝนก็ตกจั่งซี้ ปลูกให้มันงามๆ มึงดูมันสิงามบ่ ดินเฮาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ ขุดปลูกเลย เอาสิยายหรือสิเฮ็ดจั่งใดวะ เดี๋ยวลองยายเบิ่งกัน ยาย ลางเทื่อก็ต้องจุ่มเนาะ ยายแน่จุ่มแน่เนาะ มันคือทรงหลายๆ นี่ ปลูกแล้วเฮาก็หดน้ำ โอ้ย เป็นหวัดนำเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ ให้คนอยู่ได้กิน เพราะว่าปลูกไว้แล้ว ปลูกไว้โคราช คนปลูกไปอยู่อุดร <laughs> นี่จ้า ปลูกให้มันแล้วเนาะ ลางเทื่อก็ต้องจุ่มโลดเนาะ ฮะ เอากระเทิน สี่ต้นพุ้นนะ เบิ่ง แต่ต้นงามๆ นี่จ้า ยุงก็หลายเด้ เกิดแต่มันเกิดงามหม่องเดียวโลดเนาะ จุ่มไว้นี่ อึบ ป๊าด เบิ่งเหง้านี่ นี่น้องมดอัน แยกแล้วเด้จ้ะนี่ แยกแล้วเด้ เอามันซ้ำๆ กัน แต่ละกระถางมันหลายโพดแหม มันเอามาให้หลายโพด ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่หญิงเอ๋ย แม่หญิงวึง บอกว่าเอามาหน่อยๆ มาหน่อยๆ รดน้ำนำ ดินมันก็จะเป็นดินนั่น ดินที่เอาใบไม้อะมากองรวมกันนะจ๊ะ นี่ดินหมัก ดิน แล้วก็เอาใบไม้ เอาปุ๋ย คล้ายๆ กับเป็นดินอิหยังก็เขาเอิ้นแหม ดินหมัก ดินหมักจั่งซี้เนาะ นี่ฮะ ปลูก ลงหม่องเดียวเลย งามก็งามหม่องนี้ละ เอ้า จุ่มลงเลย ต้นน้อยต้นใหญ่ ปลูกแล้วเราก็หดน้ำจ้ะบัดนี้ ปลูกแล้วเราก็รดน้ำตาม ดินมันโป่งดีอยู่นี่ ดินมันโป่งดีอยู่ น่าจะเกิดเร็วอยู่ดอก เกิดงามอยู่ดอก ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือน ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะ งามงาม งามงาม งามเด้อ งามเด้อ นี่ สูตรงาม เราต้องมีสูตรเคล็ดลับพร้อมเด้ เคล็ดลับ ท่องคาถาพร้อม ท่องคาถาด้วยเด้อ อยากปลูกผักงาม ตามนี้นะจ้า